สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องอุ้มบุญแฟมิลี่กับซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้อง วันนี้ก็พาน้องอุ้มบุญ มาเที่ยวทุ่งนาค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นช้างเผือกแล้วค่ะ เล่นตมเล่นกับพี่ปี ม่วนหลาย พาน้องๆออกมาเล่นทุ่งนาค่ะมื้อนี้ เขาเกี่ยวข้าวแล้ว มึงค่ะน้องอุ้มบุญสภาพไปหมดเลยค่ะ เล่นตมม่วนแห้ง เป็นช้างเผือกแล้ว มันค่ะทั้งพุ่นก็เป็นพี่ปี ก็แดดก็ร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าก็น้องๆก็บ่ร้อนปานใดดอกค่ะ เพราะว่า ได้เล่นตม เฮ้ยช้างเผือกแล้วอหย่างน้อพี่ปีคือจังคักแท้ ชุบแป้งแล้วค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สองสาว อันนี้ก็ม่วนค่ะ เด็กน้อยได้ออกเที่ยว ออกหาเลาะ ม่วนแห้งตี้นอพี่ปีเบิ่ง เอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอุ้มอุ้มอุ้มสิถามมามามา มาเล่นมาเล่นมาเล่นกับพี่ ม่วนแห้งม่วนแห้งพี่ปีเอ้ยพุ่น พุ่นเอาแล้วค่ะ อุ้ย เอาอุ้มกับสิโชว์คือกันเนา <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเด็กหน่อย ม่วนหลาย มาดูดูเด้อพอ พาน้องมาดูดู ม่วนแห้ง สองสาว ได้ผูกใกล้ๆกัน พุ่นฝากทางด้านพุ่นก็เป็น พี่เลือดลัก พุ่นค่ะแม่แป้งก็อยู่ทางพุ่นทางมีแป้งทางพี่เดือน ทางน้องดาวก็อยู่ทางฝั่งทางพุ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ของสาว สองสาว แตกหมดแล้วค่ะปลา ไปแล้วพุ่นสิไปหยังน้อพุ่น เล่นน้ำแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้มบุญสิหาปลาขอนค่ะพี่น้องเบิ่ง เอา <laughs> เบิ่ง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 ม่วนแห้งม่วนแห้งแล้ว ก็บายบายพุ่นละค่ะ จังสิได้พากลับ พาน้องๆกลับ ตอนนี้ก็ให้เล่นไปก่อนค่ะ มีตังกับมาคือกันพุ่น ย่ามกลับกลับเองเด้อย่างกลับเด้อมีตังนี่ ฮะ ลงน้ำคือกันค่ะ เล่นน้ำม่วนหลาย
ใจเย็นที่เหรอเจ้า ใจเย็นที่เหรอ
เจ็ด
แต่พอโอเดี๋ยว น้องบุญไปอาบน้ำ ป้ามีตังไปหาหนูติดตามต่อไปครับ เอาดูอ่ะ จับ
เบิ่งพี่ปี
ไม่สดไปเลยเจ้า
พี่ปีเป็นอหย่างน้อนั่น อยากไปก็อุ้มบุญบ่ผู้สิพาไปอาบน้ำ
ถอยมามา
ไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน จะค่อยมาเล่นใหม่ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ วันนี้พาน้องมาเที่ยวค่ะ มาเล่น มากินข้าวปลา พาออกป่า
เอา ไปอาบน้ำมีตังกะสกปรก บุญก็สกปรกไปอาบน้ำก่อน
ไปแล้วไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำล้างตัวก่อน
เอ้ยคนสกปรกยางไปตามเขา
โอ้ย ยางนักก้นบ่ได้ค่ะหญ้าบาด โอ้ยหญ้าติดนี่ก็ขี้ตมก็ติดคือกันค่ะ <laughs> ตมติดตัวน้องอุ้มบุญ ไปไปไปมีตัง โอ้ย
ไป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 
สิพาอุ้มบุญไปอาบน้ำค่ะ ก็ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญใส่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ ทางช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ